โอ้ยเลือดโอ้ยเกาะ regen อย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยโคตรเท่ สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ท่านอยู่ผม gongza นะครับวันนี้ทางเกม Apex Legends กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มาพูดถึงกิจกรรมใหม่ล่าสุดที่เพิ่งมีการอัปเดตกันมาเลยสำหรับ War Game นะครับผมซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะเคยมีมาแล้วล่ะนะครับเพราะว่ามันมี skin ที่ผมเคยเห็นนะฮะโอเคก็ในส่วนของรางวัลอีเวนต์นี้มีปืนอะไรเป็นรางวัลครับ3030 Repeater นะครับผมอีกหนึ่งปืนที่ผมยิงไม่โดนนะฮะคนอื่นยิงโดนผมยิงไม่โดนครับผม <laughs> แล้วก็มี skin ของ Rampart นะครับเท่ดูดีอันหนึ่งก็เป็นที่ห้อยปืนมี skin คริปโตด้วยนะครับ เท่จัดๆนะครับ แล้วก็มีอะไรครับมันมีอะไรให้ซื้อไหมเหมือนจะไม่มีเนาะนี่ครับมีWar Game นะครับ War Game Sale นะครับผม นะ skin สวยงาม นี่ครับ skin นี้ผมมีแล้วนะครับ แล้วก็หลาย skin สวยๆครับสำหรับใครอยากซื้อก็ไปกันได้เลย นะฮะแต่วันนี้ครับเราไม่ได้มาดูในส่วนของ skin เรามาดูในส่วนของโหมดเกมครับเพราะว่าตอนนี้เรียกได้ว่ามีความน่าเล่นพอสมควรเลยนะฮะโดยโหมดในกิจกรรมครั้งนี้นะครับก็จะมีหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น auto banner นะครับเมื่อสมาชิกทีมตายเนี่ย banner ก็จะกลับไปที่ตัวละครได้เลยก็คือสามารถมาชุบได้เลยนะฮะแล้วก็ shield regen ก็จะสามารถฟื้นฟูตัวเองได้นะครับ Killing Time นะครับวงจะบีบเร็วขึ้นเมื่อมีคนตายนะครับ Ultra Zone นะครับโซนพิเศษที่จะมีไอเทมระดับสูงเยอะกว่าพื้นที่ทั่วไปมี 3 จุดต่อ 1 รอบการเล่นนะฮะแล้วก็ Second Chance นะครับผมเกิดมาอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องพึ่งสมาชิกร่วมทีมครับถือว่าเป็นอะไรที่น่าเล่นมากๆเรียกว่าเป็น 5 โหมดใหม่ในกิจกรรม War Game Event นั่นเองนะครับผมโอเคครับผมมาลุยกันดีกว่าฮะวันนี้เรามาครบตี้ครับผมไปคนเดียวเดี๋ยวเหนื่อยฮะไปเป็นตี้ดีกว่าหัวร้อนกว่าเดิม <laughs> มาวันนี้เรามากับคุณแฟนแล้วก็อมมิกซี่อีสปอร์ตนะฮะ
ยาฮ่า ยาฮ่า
ลุย โอเคครับผม ซึ่งโหมด 5 โหมดที่ผมพูดไปนะครับก็คือจะเป็นการสุ่มนะฮะ1ใน 5 ใช่ไหม
ยา
ก็โอเคเข้าใจได้เพราะผมคิดว่าถ้ามันมาทีเดียว 5 อันนี้คงจะยากเกินไปคงเล่นยากเกินไปนะฮะงั้นมันไม่ตายกันพอดีนะฮะอ๋อนั่นไงมีโหมดขึ้นทางขวาบนใช่ไหมว่าเป็นโหมดอะไร
ใช่หมวดนี้มันจะ ชาร์จแบต
เข้าใจละ
อะไรชาร์จชิลให้เรา
อ๋อนี่ไง มีเกาะเลยเปิดมาอ๋อโอเค อันนี้เป็นการชาร์จเกราะนะครับเกราะฟื้นในอัตโนมัติครับผมเรียกได้ว่าเหมือนมี มันชื่ออะไรไว้ตัวนั้นอะ ที่มันชาร์จที่ ulti ชาร์จเกราะ
วัดสัน
เหมือนมีวัตสันอยู่ในทีมครับโอเค นี่ลงมาหาของก่อนเลยได้โวแล้วได้โวแล้วโอ้มีคนยิงกันดูเดือดเลือดพล่านมากๆเลยโหยิงกันรัวๆต้องไปเอาหน่อยแล้วครับ
ลองล็อกก่อน
ลุย
ยังไม่มีปืนเลยไปแล้วเหรอ
หาของก่อนหาของก่อน <laughs> ยิงจะลุยปืนไม่มีเลย <laughs> เขายิงกันเดือดมากๆเลยครับ
เฮ้ยพี่ตี้มาพี่ตี้มาพี่ตี้มา
ได้
ไปดักฝั่งนู้นเลยพี่ดักไปเลยอยากดูเลยมาเลยมาเลยมาเลย
แป๊บแป๊บแป๊บเปียงมาลูกสองลูกสองวะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
หน้าผม
สแกนเห็นแล้วเห็นแล้ว
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
อมถอยมาก่อนอมถอยมาก่อน
เขาแตกเขาแตก
มันหิวก่อได้
ไปข้างหลังแล้วไปข้างในแล้วไปข้างในแล้ว
ตาย
หมดตี้
หมดตี้สุดยอดต้องทำอะไรเลยครับผม
ทั้งหนักเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ยมีรถทำไมรถมันลอยอ่ะ
จำแผดบอก
เออรถโอ้มันเล่นอะไรกันได้ เต็มเลยโอ้โหโคตรเยอะเยอะมาก เยอะมากเยอะมากเยอะมากข้างหน้าเยอะมากมันกำลังไต่ขึ้นไป กำลังไต่ขึ้นไปกำลังไต่ขึ้นไป
โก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  มีตัวแต่ไปพี่แจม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 
นี่ตรงนี้ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง ตัวปลอมด้วยวิ่งตัวปลอมเองแหละโคตรเท่เลย
โอเค
ไปเพื่อนเล่นด้วย เล่นด้วยครับ ยิงตัวปลอมอีกแล้วครับผม ตัวจริงอยู่นี่หรือเปล่าครับใช่ครับ
อันนี้ก็ตี
แต่ล้มแล้วครับ ล้มแล้วครับมีตัวข้างบนลงมาครับ
ตรงนี้ไหนพี่
ข้างหลังโอมข้างหลัง
โอ้ยแม่งติดอะไรวะเนี่ย เมื่อกี้ผมติดอะไรนะ ติดกำแพง
จัดการ
ไปนี่ดีกว่า คนเพียบคนเพียบคนเพียบไหมไม่รู้
ตีหนึ่ง
ได้จัดไป
ตีหนึ่งความ
เปิดประตูแล้วเปิดประตูแล้วเปิดประตูแล้วโหปืนเพียบปืนพก <laughs> นู่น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 โลบ้าอยู่นู่นโลบ้าอยู่นู่นนี่ตัวนี้ตัวหนึ่ง โดน
เออต้องอย่างนี้
ก่อแตก
เออ
ตรงนี้ตัวหนึ่งนี้ตัวหนึ่ง
เขาอีก3 วันที่16เขาไปสู่ของ
มันยิงกลับมาแล้วโอ้โหเกาะมันขึ้นอย่างนี้เลยเหรอวะอ๋อถ้าโดนยิงเลือดไม่ขึ้นใช่ไหม
เนี่ย
3 วิอ๋อแล้วเลือดเต็มเลยเหรอ
เฮ้ยมันหนีเราบ้านหนีเราบ้านหนีเราบ้านหนี
โอ้ยเลือดโอ้ยเกาะ regen อย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยโคตรเท่
ไม่
เกาะ regen อย่างนี้เลยนะ
พี่เทพ
โอ้ย อ๋อถ้าโดนยิงไม่นี่โอเค แป๊บนึง
เฮ้ยเดี๋ยวนั้น
กำลังไปกำลังไปพี่กำลัง regen เกาะอยู่
โอ้ยข้างล่างข้างล่างข้างล่าง หน้าเลย
ดาวตัวหนึ่งดาวตัวหนึ่ง
พี่ผมโลเกิน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ไม่มีเกาะโว้ยปาเปิดไฟไปแล้ว
โอ้เดี๋ยวพี่ทิ้งยา
พี่กำลังหิวเกาะพี่กำลังหิวเกาะมาชุบเพื่อนมาชุบเพื่อนมาชุบเพื่อนหรือเปล่าเพื่อนเราเอง
ครับ
มียาใหญ่พี่มียาใหญ่
โทษที
อ๋อ
มันมามันมามันมา ข้างบนตัวหนึ่ง สแกน ล้มตายหมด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 ปะ
อะไรล่ะครับอะไรล่ะครับ
โอ้ยช็อตกันอีกแล้ว มาชุบเพื่อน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 
จะตายจะตายจะตายสวย very good โอ้ยคือเราฮิวก่อนสบายเลยดิ
ช้ำๆเลย
ยืนนิ่งๆ
เก็บเกาะเก็บของเก็บเกาะมาได้เลย
คงเกาะไม่ต้องไอ้นี่แล้ว ฮิวเลือดพอเกาะไม่ต้อง
ก้อนกลายเป็นเก็บสองก้อนพอ
<laughs> นี่ไง เฮ้ยกำลังฮิวเกาะอยู่โหแล้วมันฮิวไวด้วยนะ <laughs> โอ้โหฮิวเกาะอย่างไวฮิวไวจัด
จริงไว้จริงไว้จริง
ดูดิเต็มแล้วว่ะ อุ้ยเร็วจัดไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้นะครับ โอเค ultimate แล้วเห็นแล้วจ้า ก่อแตกก่อแตกจะ down ตัวหนึ่งจะ reload ทำไมวะเนี่ย สแกนสแกนสแกนให้แล้ว
โอ้โหเขาเลือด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 จัดเขาเลือดจัด
ตามเอาติดอะไรเนี่ยโอ้โหติดขึ้นสิเพื่อน ตามมันตามมันตามมันอยู่ข้างในอยู่ข้างใน
ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
เห็นแล้วเห็นแล้ว เอาเข้าไปแล้ว ได้อยู่ ล้มสอง
เฮ้ยโลมาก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 
มองไม่เห็นเว้ย
อยู่นี่เธอข้างหลัง อยู่ข้างบน
ตายหมดตี้ครับวิลลี่กูด
โดดเลยเฉย
โดนเลยโทษทีโดนเลยไปหน่อย
หมดเลยเหรอ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
มองไม่เห็น
โดดเลยครับ
มันสโมก
ชุบอ่ะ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  โทษที สไลด์สไลด์เกินโทษที กำลังไปกำลังไป โอมนี่เรียกว่าเป็น เฮ้ยข้างบนก็มีข้างบนก็มีข้างบนก็มี ข้างบนก็มี ข้างบนก็มี
ต้องรีบเรียนข้างบนนะรีบเรียนข้างบนนะ
สองตัว
เฮ้ยอันติ พัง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  พอแต่ตัวหนึ่งดาวตัวหนึ่งดาวหนึ่งหนึ่ง ระวังระเบิดระวังระเบิดครับจากข้างล่างมาข้างล่างมา ระเบิดไปก่อนระเบิดไปก่อน จะสแกนนะจะสแกนนะ
ไม่ไหวก็โดดลงมานะ
ก่อแตกก่อแตกตัวหนึ่งก่อแตกตัวหนึ่ง
ถ้าไหวก็ใส่ต่อ
สแกน
โหสองตัว
ตีขึ้นมาว่ะ โอ้ยไม่ไหวมั้งครับพี่ สู้มันไว้อม
เพื่อน้องอีก
ขอฮิวก่อน
มาใส่นี้ขึ้นใส่นี้
ล้ม
สวย
ฮิวแป๊บนึง เผื่อมีตัววิ่งลงมาฮิวเต็มไม่ได้ก่อชาร์จได้ก่อชาร์จได้มีคนลงมามีคนลงมา
โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ
ว่าไงครับพี่โอ้จะล้มแล้ว <laughs> ยิงกันไม่ทันเลยเยอะเหลือเกิน มี ฝั่งนู้นยิงมา
หมดที่
สวย มีอีกตี้มีอีกตี้มีอีกตี้
Feel my
มาเนี่ยอู้เออข้างบนยิงมาโอม
อุ้ยอุ้ย
โดนแล้วโดนแล้วยังไงดี เขตก่อนเลยโอมเออ <laughs> มาลุยกันต่อโอ้โหเรียกว่าเครื่องบินนี่ลายเดิมเลยทีเดียวครับ ลงไหนกันดีครับ
นะ
เราจะไปลง power grid เหมือนเดิมแล้วกันใกล้ๆ let's go ที่เห็นปืนด้วยโอ้โหเจอ พอบอกว่าเกาะไม่ต้องรีพอบอกว่าเกาะไม่ต้องเก็บนี่เจอชิวใหญ่2อันเลยนะครับ <laughs> สแกน
บ้านที่ก็มี
ไว้ ไม่บอกมา ก่อนจะแตกก่อนจะแตก ได้ปะ
น็อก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 
สวย ตายตาย นู่นนู่นหูอยู่นู่นเลยเหรอนู่นนู่น มาแล้วกำลังมา ก่อนจะแตกก่อนจะแตก
สภาแตกเลย
สแกนวงสแกนวงเฮ้ยสแกนคนสแกนวงเลยวะ ฮิวอยู่ฮิวอยู่
เออ
ล้ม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 สวยสวย สวยตามไม่ตาย
ด้วยตัวมา
อะไรวะ อีกตีหนึ่งนี่วะ หาที่แอบก่อนเลยโอม โอ้ยกี่ตีครับเนี่ย โอ้อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเพื่อนเยอะไปแล้ว โอ้ my god
ลาก่อน
ฮิวก่อนฮิวก่อนโอ้ยเยอะไปไหนครับเนี่ย โอ้มีฮิวป่ะ
ไม่มีพี่เอ้ยมี
มาเอาฮิวเอาฮิวเอาฮิวโยนแล้วโยนแล้วโยนแล้วไปเรามีเกาะเราฟื้นได้เกาะเราฟื้นได้ โอ้ my god
ศูนย์จะหมดเลยดิ
เอากระสุนอะไร
เอเนจีมีปะ
ไม่มีสักอัน <laughs> ได้ปล่อยเราปล่อยมันยิงกันอยู่ผมนึงคนนึง
ไลท์เท่าไหร่ ไม่เยอะ
โยนแล้วโยนแล้วโยนไลน์ให้แล้วโยนไลน์ให้แล้ว
ตาย
ultimate พี่ ultimate แล้วพี่ ultimate แล้วนะ
อุ้ยผมอยู่
มันชุบกันอยู่ชุบกันอยู่ ผมยิงอะไรของผมเนี่ย โอ้โหเยอะมาก ปืนแบบไม่พร้อมมากๆจะดาวตัวหนึ่ง อีกตีหนึ่งมาหมดแล้วตีหนึ่งหมดแล้วตีหนึ่งหมดแล้วตีหนึ่ง มาแล้ว อีกตีหนึ่งมาอีกตีหนึ่งมาโอ้อีกตีวะเนี่ย มาอีกตีหนึ่งโอ้มาอีกตีหนึ่ง
ไม่ไหวแล้ว
พี่มาแล้วพี่มาแล้ว เร็ว
เยอะเกิน
จะมาอะไรกันเยอะแยะวะ ไปแล้วครับ
ลาก่อน
หิวเกาะกันครับ ป้าเอ้ย
พี่อาร์ตตาโดนผม
เอา มาให้กูด้วยขอบคุณครับ โอ้โหข้างบนอีก
พี่
อ้าว เปลี่ยนด่านเฉยเลย
เอ้า
คลิปเก๋เวลี่กูด
ก็พี่ต้องโดน
ไป
พี่ต้องไม่เจอ
มีคนไหม
ไม่เห็นหรอก
โอ้แต่ไอตรงนั้นน่ะลงโคตรเยอะเลย ตรงเนี้ยลงโคตรเยอะเลย ยังไม่เจอกระเพราเลยครับ
ตรงนู้นมีตรงกองสามกอง
โอเค
ต่อหนึ่งนะ
เฮ้ยตรงนี้มีคนฟาร์มแล้วนะ
พี่แปมไง
ไม่มันขึ้นเป็นรูปไปนี่มันขึ้นเป็นรูปคน
อ่า
นี่ไงล่ะ ตาย วู้ พูดปุ๊บมาปั๊บ
ผมยังไม่ได้เอาคลิป
แม่นั่งรอเหรอเพื่อน ข้างหน้าเลย ยิงกันอยู่ยิงกันอยู่ยิงกันอยู่ หมดตี้ไปแล้วหมดตี้ไปแล้วหมดตี้ไปแล้ว
ที่ต้องเข้าอ่ะโหถึงจะเข้าให้ได้อ่ะไม่ต้องเข้ามาเลยอ่ะ เพราะมันก็น็อกนี่
เฮ้ยอีกตี้หนึ่งมาอีกตี้หนึ่งมาอีกตี้หนึ่งกำลังบินมา
เออ มีบินมามีบินมา
ตี้หนึ่งกำลังบินมา
ลาแคมป์ก่อนไหมให้มันยิงกันก่อน โอ้ยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ปึ๊บ
อยู่นี่อยู่นี่
เออ
ตรงนี้ก็แตก
ไม่รีบไม่ร้อนไม่รีบไม่ร้อนสแกน เห็นแล้วเห็นแล้ว ยิงอะไรเนี่ยโหกว่าจะโดนนัดสุดท้ายก่อแตก ล้ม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 
มาตี้มาตี้
มีอีกตีหนึ่งมามีอีกตีหนึ่งมามีอีกตี
ตี้แตกตี้แตก
นี่เจอนี่เจอ
หนึ่งมา ระวังนะระวังนะหาโอ้โอ้เพื่อนใจเย็น ต้องฮิวก่อนแล้วล่ะตอนนี้ต้องฮิวก่อนแล้วล่ะ มาฮิวก็ได้เว้ย
เอาเข้าบ้านไป ในบ้านมี มองไม่เห็นนะ
สแกน ข้างหน้าเขาเลยข้างหน้าเขาเลย ฮิวอยู่ฮิวตัวเองอยู่ ล้มล้มล้มตัวหนึ่งล้มตัวหนึ่งล้มตัวหนึ่ง
อยู่นี่ นี่หลังเข้าหลังเข้า
ตายตายตาย ข้างในมีข้างในมีข้างในมีอีก
ข้างในบังเกอร์
สแกน มันยิงกี่ตี้วะเนี่ยเอาสองตี้เหรอ
สองที่สองที่อีกที่หนึ่งเหลือตัวเดียว
ก่อแตกก่อแตก บ้าเอ้ย มาไอ้ตีตีมาข้างหลังตีมาข้างหลัง ฮิวก่อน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  หมดตีไรตีนึง
ชูพี่ก้องเอ้ยชูพี่ฟาเบีย
อีกตีนึงกำลังฮิวอีกตีนึงกำลังอีกตีนึงกำลังฮิว
อุ้ยโอ้โห
โอมโอมโอม
ล้ม
สวยสวย
โอ้โหบ้าปะเนี่ยเพื่อนโอ้โหไม่ไหวอ่ะ โอเคครับผมวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะเรียกได้ว่าโอ้โหดุเดือดเลือดพล่านไปก็เรียกว่าอาจจะไม่แชมป์นะครับแต่ก็พอมาเล่นดูมันก็สนุกดีครับแต่ว่าพอจะแบบจะฮิวทีก็ลำบากเหมือนกันนะไม่รู้ว่าจะฮิวเลือดก่อนดีว่าจะฮิวก่อนดีนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่สนุกดีนะครับผมจริงๆก็อยากลองเล่นโหมดอื่นแต่ว่ามันใช้เวลาเล่นนานมากนี่คือผมเล่นมาประมาณ 3-4 ชั่วโมงมันก็ยังเป็นด่านเดิมอยู่อ่ะผมก็ไม่รู้ว่าอาจจะเปลี่ยนเป็นวันแต่ละวันแต่ละวันเนาะโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยวันนี้เน้นเอามันไว้ก่อนนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ